อยากรู้อยากเห็นนะไม่ได้ว่าเป็นคนที่อันธพาลอะไรแต่ชอบศึกษา ก็ลองจนกระทั่งเริ่มรู้ว่าเขาเป็นวิญญาณนะแล้วเราเอามาไว้ในตัวเรา ตอนนั้นก็คือแค่เรียกปลุก ตามครูสอนนะเรียกกินตามครูสอนเหมือนเดิมนะ ก็รักษาให้มั่นคงนะฮะตอนนั้นถามว่าเป็นไง มั่นใจในตัวเองมาก นะ ผมก็จะเป็นคนอย่างนั้นแต่แล้วก็ตาจะแข็งๆนะครับก็ไม่รู้เป็นยังไงนะ ก็เห็นอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่สำนักนะครับเวลาของเขาขึ้นกันผมก็ไล่จับเขาแต่ผมไม่เป็นไร เพราะจิตผมแข็ง จนน้ำมนต์ครูวันไหว้ครูก็ไม่สามารถให้ผมขึ้นได้ผมคุมได้ก็มีหน้าที่ไล่จับเขา นะนั้นก็จะไล่จับของมาเยอะแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงมันก็แปลกดีนะผมก็ว่าพอเขาไม่มีสติกันนี้ มันสำแดงเป็นเหมือนกับท่าทางของไอ้ที่เขาตักอะนะ แต่ละคนแต่ละคนแต่แรงเยอะจัง นะครับต้องค่อยๆใช้ไม้นวมนะค่อยๆ เกาะเขาไว้แล้วก็ค่อยๆเป่าหูแล้วก็เรียกชื่อกันนะกว่าจะคืนสติขึ้นมา แต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเราสักเนี่ยไม่ว่ายันหรือว่าถ้ายันนี้จะขึ้นแบบฤาษีอะนะก็คือครูท่านมานะ หึมหึมหึมนั่ง เสียงหึมหึมหึมเลยนะฮะถ้าเป็นยันนะที่ยันหน้าแถวก็เป็น สายของครูฤาษีทั้งนั้นแหละครับนะ ถามว่าดีไหมถ้ารักษามั่นก็ของดีครับ รักษามั่นก็คือ ทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่าน ห้ามไว้ปลุกเสกทุกวัน เขาเรียกนะมันจะต่อโทรจิตคือจิตของครูหมายถึงครูใหญ่ที่เป็นฤาษีที่เป็นเจ้าของวิชาเนี่ยจะมาสถิตไว้ที่ตรงยันนั้น เป็นเหมือนสถานีรับส่ง ถ้าเกิดไปทำอะไร แล้วส่งจิตถึงท่าน จะรู้ทันทีนะ ส่วนจะมาช่วยไหมแล้วแต่กรรม ถ้าตอนลองในสำนักเนี่ยส่วนมากก็คือฟันไม่เข้าหรอกนะ บางทีเขาก็ใช้เฉือนก็เลยก็ไม่ ถ้าเข้าก็เข้ายางบอลแต่ถ้านอกสำนักไม่รู้นะเพราะตอนนั้นอยู่ในสายตาครูนะครับแต่นอกสำนักมันอยู่ที่ว่ามีกรรมขวางไหม ถ้าไม่มีกรรมขวางหรือว่ากรรมเล็กน้อยท่านพอช่วยได้ท่านช่วยนะ ถ้ากรณีเป็นลูกศิษย์ที่ดีของท่านนะท่านจะช่วยเลยนะครับแต่ถ้าไปหาเรื่องเข้าอะไรนี้ท่านไม่ช่วยครับ มันผิดศีลผิดธรรมไงท่านก็ไม่เอาด้วยเหมือนกันนะเพราะงั้นไม่ใช่ว่าคนสักทุกคนจะหนังเหนียว นะครับและแต่ถ้ามีวรกรรมเข้ามาไม่มีใครขวางครับ ให้สักเต็มตัวครับอย่างเณรแอร์เต็มตัวก็โดดหนีเมียเหมือนกันครับเมียเอามีดไล่แทงก็หนีครับ นะเพราะอะไรมันผิดศีลผิดธรรม ไม่มีอะไรคุมหรอกครับ นั้นสรุปที่สักอะ เป็นการเชิญวิญญาณมาเข้าตัวถ้าเป็นร่างสัตว์ แต่ถ้าเป็นยัน จะมีพลังจากอักขระอาคมซึ่งก็มาจากสายครูฤาษี ที่ใช้พลังของ พระศีลพิญญาของท่านนะพลังจิตนั่นแหละนะสถิตเข้าไว้นะครับก็เหมือนที่พระเขาปลุกเสกนะครับนะก็คือเหมือนชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งเข้าไว้อะนะซึ่งกระแสตรงนี้ ถ้ามีอะไรแล้วเราต่อจิตถึงท่านโดยการปลุกเสกทุกวัน ขลังนะครับ ขลังจริงๆครับเพราะว่าถ้าปลุกเสกขึ้นมาจริงๆเห่อขึ้นมาเลยนะ อย่างอาจารย์นี่เวลาเขาเรียกนี่เขาเอามือตบพัวเลยที่อยู่ใต้ผิวหนังซึ่งมองไม่เห็นอะไรจากสักน้ำมันเนี่ยขึ้นมาเป็นรูปเดียวนั้น แกตบทีเดียว นั้นคนที่มีก็ต้องรักษาศีล เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์แล้วก็ไม่เอาไปใช้ในทางที่ผิดที่ไปหาเรื่องใครเขาซึ่งถ้าอย่างนั้น ไม่คุ้มหรอกครับนะ แต่ทั้งหมดพอผมเรียนรู้หมดแล้วนี่ก็คือ ไม่มีอะไรเกินคำว่าบุญไม่มีอะไรเกินกฎแห่งกรรม ผมก็วางจากจุดนั้นและก้าวข้ามมาถึงพุทธะ แต่ผมไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ผมนะ ของทั้งหมดยังอยู่หมดที่ผมเนี่ยแต่วิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในกายผมขาวหมดแล้ว เพราะผมอุทิศบุญให้นะทั้งหมดขาวหมดเลยก็คือมาสายศีลสายธรรมแต่เป็นเกราะชั้นในของผมที่เอาไว้รับศึกได้ก็เป็นความได้เปรียบอย่างหนึ่งนะส่วนใครจะไปสักขอเตือน ถ้าจิตคุณไม่แน่นจริงนิ่งจริงคุณคุมไม่ได้ถึงเวลาเมาของขึ้นกินเหล้าเดนของขึ้นหรือไปผิดครูของขึ้นถ้าดันไปขึ้นในสถานที่เช่นที่ทำงาน หรือที่ที่ไม่เหมาะสม คุณจะเป็นพวกตัววิปริตนะครับ นั้น หลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับ แม้แต่ที่วิทยาลัยที่ผมสอนอยู่เวลาวันไหว้ครูผมก็ต้องไปไล่จับนะถามว่าจับยังไง 4-5 คนเด็กที่จับอยู่ผมเดินไปผมบอกให้ปล่อยให้หมดนะเสร็จแล้วผมก็อุทิศบุญให้กับเจ้าวิญญาณที่กำลังเข้าสิงแฝงอยู่นะ แล้วผมก็คุยดีๆรูปดีๆไม่มีภัยอะไรนะคือเขาก็มาไหว้ครูเหมือนกันนะเขาครูฤาษีมาเวลาเขาชุมนุมเทวดาไงเวลาไหว้พระวิษณุเนี่ย ครูฤาษีเข้ามาเขาก็ขึ้นให้พระอย่างผมจับจะไป พอคุยดีๆแล้วเขาก็สงบแค่เอามือ ลูบๆจับๆอยู่แค่เนี้ยดังนั้นทุกคนก็จะมองผมแปลกๆว่าทำได้ยังไงผมไม่ทำอะไรผมก็เอาบุญให้เขาอะนะแล้วเขาก็สงบลงสงบลงเพราะว่าวิญญาณไหนก็ชอบบุญทั้งนั้นนะ ก็แค่นั้นเองไม่มีมิตรไม่มีศัตรูที่ไหนที่เขาจะต้องสำแดงออกมาเขาก็สงบลงนะเท่านั้นเองพูดกับเขาดีๆ แต่บางราย ไปทำผิดครูมาทีนี้ครู ลงโทษครับ ทำให้ของที่สักอยู่ในตัวนะขึ้นแบบไม่ลงเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย นะก็มีนะครับทำผิดครู วิธีการก็คือถ้าไปถึงปั๊บก็ต้องมีหมากซะหน่อยนะ มีหมากเสร็จแล้วก็ ขอเชิญท่านครูบาอาจารย์ของ ลายสักนี้วิชานี้ขอเชิญท่านเข้ามาคุย บอกแนะนำลูกหลานหน่อยขอเชิญฉันหมากด้วยครับเท่านั้นเองครับของที่ขึ้นต้องลงครับเพราะครูเข้าแทน ผมเจอ ไหว้ครูนะผู้หญิงนะครับ ลงคลานเป็นเสือแล้วนะครับเสือผู้หญิงนะครับนะ คลานสี่ขาแล้วนะฮะ ผมก็ทำไงเตรียมหมากไว้แพ็คหนึ่งแล้วนี่ขอเชิญครูเข้าครับขอเชิญมาคุยกับลูกหลานนะเด็กมันผิดอะไรก็มาช่วยแนะนำหน่อยเท่านั้นเองเสือออกเลยครับ ครูเข้านั่งกินหมากคุยกับผมเฉยเลย เท่านั้นเองง่ายนิดเดียวนะวิธีพลิกเกมนิดเดียวเองครับ สรุปสุดท้ายนะก็คือว่าถ้าสัก จงถือมั่นในครูบาอาจารย์แต่ถ้าจิตไม่นิ่งจริง อย่าเลยครับอย่าไปสักเลย เพราะถ้าคุณคุมไม่ได้มันจะเป็นของที่ส่งผลด้านลบกับคุณนะและการเอาวิญญาณมาไว้ที่ตัว มันดีไหมก็คิดเอาเองถ้าชอบก็ดีถ้าไม่ชอบก็ไม่ดีจริงไหม นะวิญญาณนั้นก็เคยคุยกับเขาอะนะเคยคุยกับใครก็คือจากเสือในร่างผมนะเคยขอต่อคุยด้วยเขาก็บอกเดิมเขาก็คือวิญญาณที่ล่องลอยอยู่นะเร่ร่อนอยู่ก็ถูกดึงเข้ามาเกิดเป็นเสือแล้วเขาก็สิงอยู่ในร่างผมมาตั้งแต่บัดนั้นนะ ผมก็เอางั้นก็อยู่ด้วยกันก็เป็นญาติกันกันแล้วกัน ก็อุทิศบุญให้ ทุกวันเขาก็ จนผ่องหมดแล้วขาวหมดแล้วแต่เขาก็คอยช่วยผมอยู่ พูดง่ายผมเติมพลังบุญให้เขาตลอดเวลา นะงั้น ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าสักเลยครับ คนส่วนใหญ่คุมไม่ค่อยได้ครับ ก็คงพอเข้าใจนะครับเรื่องของการสักเสกเลขยันต์เป็นของจริงตั้งแต่สมัยโบราณถือว่าเป็นของดีมากด้วยในเมื่ออดีตนั้นรบกันด้วยดาบนะครับ ถ้าหนังไม่เหนียวกล้าไปฟันกับเขาไหมล่ะนะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์มาในอดีตแต่ถ้าใครไปเป็นทหารพรานไปต้องออกรบ หรือเป็นตำรวจที่จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงภัยอันนั้นมันจำเป็นควรมี แต่ ก็พิจารณานะครับถ้าจิตอ่อนอย่านะครับเสียงานเสียการเลยนะครับบอกซะก่อน ครับคงจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับจากคลิปเสียงที่พูดเป็นตอนๆไว้ ที่ท่านได้รับฟังไปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมคนธรรมดาและก็มงคล ได้ประสบมา แล้วก็ได้นำมาเผยแพร่ ท่านฟังแล้วท่านลองเอาไปวิเคราะห์คิดดูนะครับ หลายอย่างบางทีมันก็เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับความลี้ลับของโลกวิญญาณซึ่งหลายคนสนใจอยากรู้อยากทราบ และก็ยังมีแนวทางในการที่ใช้บุญ ที่พวกผมได้นำออกมาใช้ ในการแก้ปัญหาต่างๆเท่าที่ประสบมา ก็หวังว่าสิ่งที่ผม ได้นำมาเผยแพร่นี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลาย ที่จะนำบุญกุศลที่ท่านมี นำมาประยุกต์ใช้แก้ปัญหากับ โลกวิญญาณและก็กฎแห่งกรรมซึ่งทุกคนต้องประสบเพียงแต่ว่าใครจะได้ประสบมากหรือน้อยเท่านั้นนะครับ ครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ